เอาล่ะทีนี้มาดูกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันบ้างเนี่ยนะคะผู้ฟังคะก็เรียกว่ายังระอุแล้วก็ดุเดือดนั่นนะคะ อย่างชนิดที่เรียกว่าคุณผู้ฟังล่าสุดเนี่ย มีการออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะนะคะก็เป็นเรื่องร้อนๆภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ฟังคะทางคณะพนักงานสอบสวนในคดีเว็บพนันออนไลน์ค่ะได้มีการมอบหมายให้ทางสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเนี่ยออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะรองผบตรเพื่อเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน โดยการทำหนังสือนะคะถึงนายตำรวจระดับสูงครั้งนี้ค่ะทำสองฉบับด้วยกันนะคะฉบับแรกเนี่ยคือการมอบหมายให้สน.ทุ่งสองห้องนำเอาหมายเรียกนะคะเข้าไปแสดงต่อตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และฉบับที่สองเนี่ยนะคะก็คือมอบให้กับผบตรค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เนื่องจากว่าเป็นนายตำรวจระดับสูงต้องให้ผู้บังคับบัญชานั้นเป็นผู้รับทราบค่ะแล้วก็เรียกผู้ใต้บังคับบัญชานั้นมาตามระเบียบ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนช่วงประมาณสัก สิบนาฬิกายี่สิบนาทีคุณผู้ฟังที่บริเวณหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะคะที่ซอยวิภาวดีหกสิบที่เป็นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยนะคะรถกระบะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องสองคันค่ะพร้อมกับตำรวจห้านายได้นำเอาหมายเรียกเนี่ยนะคะเดินทางไปซึ่งก็ว่ากันว่าพอไปถึงที่หมู่บ้านนะคะก็ต้องมีการเจรจากับรปภ.หมู่บ้านกันก่อนแล้วค่ะเนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านส่วนบุคคลก็เจรจากันอยู่ถึงสามครั้งกว่า ยี่สิบสอง นาทีเห็นจะได้ถึงสามารถจะนำเอาหมายเรียกนะคะเข้าไปยังบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ค่ะ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าทราบแล้วนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องเนี่ยได้เดินทางไปส่งหมายเรียกค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่อยู่ซึ่งก็ต้องดูกันก่อนว่าเป็นหมายอะไรและก็มีการสอบสวนโดยชอบหรือไม่ชอบถ้าเป็นการสอบสวนโดยไม่ชอบการออกหมายเรียกนั้นก็เป็นการออกมาโดยไม่ชอบดังนั้นการรับหมายเรียกนี้ก็ต้องดูว่าเป็นการสอบสวนโดยชอบด้วยหรือไม่และวันนี้มีลูกน้องของตนอยู่ที่บ้านซึ่งลูกน้องนั้นไม่สามารถที่จะรับหมายเรียกแทนได้เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยต้องส่งต่อตนเองดังนั้นวันนี้จึงไม่มีการรับหมายเรียก โดยในวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมจะให้ทนายความเนี่ยแถลงข่าวและแจ้งเวลาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตัวของบิ๊กโจ๊กค่ะก็ไปปรากฏตัวเนี่ยนะคะ ดูแลรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะผู้ฟัง โดยช่วงเย็นเนี่ยนะคะเมื่อวานที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะลงพื้นที่ค่ะปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยได้ปรากฏตัว เพื่อ มาทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองเนี่ยนะคะก็สวมชุดนอกเครื่องแบบค่ะแล้วก็พยายามที่จะปฏิเสธนะคะในการตอบคำถามกับสื่อมวลชนแต่ว่าสีหน้าสีตานั้นยังคงปกติดีนะคะคือผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามแล้วค่ะพยายามจะถามถึงกรณีที่ถูกออกหมายเรียกปรากฏว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองก็บอกไม่ทราบยังไม่ทราบเลยเพราะวันนี้ยังอยู่เชียงใหม่อยู่ยังไม่รู้เรื่องพอถามว่าได้รับทราบเรื่องที่ถูกออกหมายเรียกแล้วใช่ไหม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกว่าทราบจากข่าวค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นหมายอะไรวันนี้ขอทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันพอถามอีกว่ากังวลไหม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกไม่กังวลขอทำงานก่อนขอรับนายกรัฐมนตรีก่อนขอทำงานก่อน พอถามว่าตอนนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมือนเป็นการรบนอกศาลเพราะให้ทนายความเนี่ยออกมาตอบโต้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกเลยค่ะคุณผู้ฟังบอกไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันขอทำงานก่อน พอถามย้ำว่าไม่ได้กังวลใช่ไหม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ยืนยันแล้วค่ะบอกว่าไม่กังวลเดี๋ยวขอทำงานให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ขอให้สื่อเนี่ยไปสัมภาษณ์ท่านนายกก่อนผู้สื่อข่าวจึงตอบกลับว่าเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ตอบกลับทันทีเลยนะคะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มีรายงานแล้วค่ะผู้ฟังคะว่าเมื่อช่วงวันพุธที่สิบสามมีนาคมเนี่ยทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองเนี่ยนะคะได้ส่งหนังสือค่ะไปถึงพลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะในฐานะรองหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะคะตามคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเรื่องให้ยุติการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการปปช ซึ่งเนื้อหาสำคัญนะคะระบุเอาไว้อย่างนี้คุณผู้ฟัง ว่าการที่พนักงานสอบสวนนะคะมีการกล่าวหาตนเนี่ยเป็นการดำเนินคดีอาญาซ้ำกับคดีที่ได้มีการกล่าวหาและก็ส่งสำนวนการสอบสวนให้ปปช รวมทั้งการไปยื่นคำร้องขอหมายจับเนี่ยจึงเป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงแจ้งมาเพื่อทราบว่าไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนและก็ยุติการสืบสวนสอบสวนคดีของสน.เตาปูนและก็ส่งสำนวนการสอบเนี่ยนะคะไปร่วมกันกับสำนวนคดีที่ปปชนั้นได้รับการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจแล้วเพื่อดำเนินการพิจารณาไต่สวนไปในคราวเดียวกันและเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมต่อไป ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกชิษณุพงศ์สุริยานนท์นะคะผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้องค่ะก็บอกว่าได้ทำบันทึกรายงานพนักงานสอบสวนนะคะเจ้าของคดีตามขั้นตอนแล้วในการส่งหมายซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีค่ะว่าจะให้ท้องที่เนี่ยนำหมายเรียกไปส่งอีกเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าสน.ทุ่งสองห้องนั้นมีหน้าที่เพียงรับเรื่องให้ส่งเท่านั้นนะคะส่วนการดำเนินการในการส่งหมายเนี่ยสามารถทำได้จะกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีค่ะนี่แหละค่ะคือความคืบหน้าเนี่ยนะคะผู้ฟังคะของประเด็นที่เกี่ยวกันกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กแหละค่ะคุณผู้ฟัง